สวัสดีค่ะอ้ำค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นต่อสู้กันนะคะ ไปชมกันเลย เดี๋ยวไปแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเฟรมครับ
สวัสดีครับผมนกครับ
ผมตอบไม่ใส่หมอนเลยครับให้คุณนบใส่ครับ
ผมตามใส่หมอแม่คุณเป็นสายลุงพันก่อนครับ
มาเลยครับ
มาเลยครับ
อ้าวมึงไม่ใช่หมอไม่ใช่เหรอ
ผมให้คุณใส่นะครับ
อันนี้คุณอิงนะคะ
มาไปเอง
มา
มาไปเชื่อไป มันเตะแรงอ่ะ
อันนี้ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความหยาบ
มันแรงอ่ะ อ่อนไม่สุด
มึงอยากใส่หมอนเองไอ้ควาย ถอดหมอนมันจะต่อยง่าย
ควายอยู่ในนาหมาอยู่ในคอกปลาเข่งอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ถอดหมอนมันจะได้ต่อยง่ายๆ มา
คุณไม่จุกแล้วเหรอคะกินหมูกระทะ
เอ้ย
กินหมูกระทะตะกี้นะ
มันแรงอ่ะ
เธอยิ่งสวยยิ่งเข้ม นี่ไง
ไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายอยู่ค่ะ
เร็วๆสี่ไหนบอกท้าต่อยกับกูไม่ใช่
เธอยังสวยยิ่งเข้ม
ลุกขึ้นมา
เธอยัง
ไอ้ยอดมึงลุกขึ้นมา กูไอ้ชาติมึงลุกขึ้นมา
เพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรนะครับ
เร็วไอ้ยอด เร็วไอ้ยอด
อุ้ยเบาๆหน่อยค่ะ
ข้าจะออกไปจากเกาะอีกา
ไอ้ก๊อต
อีกา
แกหวังเลยจะมาจากการข้าได้
ไอ้หวังเลยแกจะขี่เครื่องบินหนีค่ะไอ้จ้อย
เข้ามาไอ้ยอด
เอาไม้ใส่
ไอ้ชาติ
ข่มขืนนี่แหละ
โอ้ย คนนึงพูด
อ้ามอย่าบังสิ
ไม่ได้บัง
อย่าหวังเลยไอ้ยอดว่า
ไอ้ยี
มึงไปถ่ายข้างล่างไป
จะ
แล้วโดนเตะ
ไอ้ยอด
ถอยหลังบ้างไม่มองเลยด้วย
อย่าหวังเลย มึงคิดว่ามึงจะเป็นเต่าได้
มา
ว้าย
ผมสุดหล่อครับ
เราแม่สัตว์ไป ผมนับเหรอ
เกาะอีกา
เธอยังสวยยังเข้มเอ้ย
ผมชนะแล้วนะครับ
ไอ้เจ๊เจ๊
ผมนอนดูหนัง เรื่อง Jurassic World
นี่
ดูตัวแล้วนะครับฟอกช้ำตรงไหนครับ
หมู
อ้าวยังไม่แพ้นะครับยังไม่แพ้ยังไม่ชนะ ยังครับยังครับ ยังครับ
ข้าหมดแรงแล้ว
นี่นะครับตัวเขาฟกช้ำตรงไหนบ้าง
สามเขา ใจเต้นตึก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 แล้วนะครับ
เลิฟลีคิด โหหายใจแบบผุดหัดเฮ้ยเหมือนดำน้ำมาเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณชาติจะแพ้นะครับคุณยอดเดา ไอ้น้องเดาไอ้เฟรม
เอ้ยช่วยผมด้วย
อิง อิงตะกี้ ตะกี้ไอ้น้องเดาไอ้เฟรม เดาตูดไอ้เฟรม
ผมหมด ผมหมดแรงแล้ว
เออแล้วมันก็โดนเดาอีกไอ้เฟรม นี่นะคะเมื่อวานนะคะเขาตักบาตรเทโวนะคะ
หมดแรงแล้ว
เขาตักบาตรเทโวนะคะเขา เขาแสดงเป็นผี เอ่อผิดลูกผิดเมียนะคะ
ไม่ใช่ครับผีงูเห่า
นั่นแหละนะคะมันเหมือนกันอันนี้ผีลักเล็กขโมยน้อยนะคะ
ไอเนี่ยผีผิดลูกผิดเมีย กลัว การพนัน ผมกัน
นู่นนะคะการพนัน นางฟ้านางฟ้า
ไออีไอนี่ ฆ่าสัตว์
ไม่ต้องไอ้ไอ้ยังยังเมีย
เขาปล้นเนี่ยเขาเป็นโจรสลัดเขาต้องปล้น
เออ ปล้น
โอ้แกเป็นผีลักเล็กขโมยน้อย
เขาอะเป็นการพนัน
อ๋อ
มา
โอ้ยตอนนี้เฮ้ยสมมติพวกแกก็แพ้กันไปหมดเลย อันนี้ไม่ได้สู้
เอ้ยข้ายังไม่แพ้ข้าชนะ
เอ้ย แกไม่มีวันชนะข้าหรอก
อ่า
เออไปไปจับไป
หนังก็ยังแสดงอยู่
ผม หมด
เอาแกเดี๋ยวแกมาต่อยกัน ไอ้แกก็ต่อยกันเยอะ
อ้าวหนังดับเลยไม่ต้องดูแม่งอะ
ดูนะ
เอ้ยข้าชนะ
ดูคนนี้นะคะจะโดน
ข้าชนะ
มัด เสือมัดพยัคฆ์ขาว มัดพยัคฆ์ ดำ
มันพยักดำหมาเลยมึงเออเออนอนด้วยกันไหม
ไอ้เฟรมไม่เคยพวกเฟรมเราอยู่พวกเดียวกันเฟรมต่อยกับอิง
กูพลังหยุดค่อยดมได้
ไม่มีพวก
แหดำ
อย่าร้องนะท้ากูเองนะ
อันนี้คือแหดำ
ไอ้พี่เป็นลูกเป็นเมีย
พี่ลูกพี่เมียเฮียกูโดนปล้นเลยเฮีย
พวกเดียวกันวะ
ไม่ไม่มีพวก
จะหา
โย่ เฮ้ย เฮ้ยโดนภาคสอง เฮ้ยเดี๋ยวเก็บรีโมทดีๆก่อน
กูกำลังรู้จักกับพวก
โทรศัพท์เดี๋ยวเหยียบนะอ้าม
เก็บให้หน่อยดิ
แน่จริงอย่าใช้อาวุธดิ เล่นไม่เป็นนี่หว่า
นบเก็บโทรศัพท์หน่อยดิ
เออไงกูเล่นในเดน
เดี๋ยวมีคนเหยียบ
จับแล้ว
คนนี้นะคะกลัวสองคนนี้มากเลยนะคะ
เออ ไอ้เย็นนี่ไอ้เย็นนี่เดินมาเฉยก็ล้มละ
คุณย่าตีละกานะคะ
เออ
เออเจ็บเจ็บ
เออเออ
เออก็อย่ากู
ทำไมมึงมึงทำมันมั่งเหี้ยทำแต่กู
อันนี้ดิฉันทายนะคะว่าใครหล่อที่สุดในสองคนนี้นะคะ
เออเออ
กูครับ
เออ เนี่ย
แหดำ
แล้วใครขี้เหร่ที่สุดในนี้นะคะ
ไอ้อ้ำนะครับ
นี่
จอกูยิ้มออกไปทางบ้านเลย
แหดำ พญาแหดำ
เฮ้ยอย่าเอาไอ้นี่เดี๋ยวมันหายใจไม่ออกเฮ้ย
ยังวายุ
พญาแหดำ
อามอย่าเปิดพัดลม
กูจะ
ร้อน
พญาแหดำ มาแหดำ
ตอนนี้เรากำลังเล่นโยโย่
เฮ้ย อ้ามมึงโดนลูกหลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอันนี้เป็นเฮ้ยอันนี้เป็นที่ถ่ายห้ามขึ้นมา
คอมันยังไง คอ เออคอมึงยิงลงไปข้างล่าง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเจอทอง
โห มีฉันคนเดียวที่ใส่เสื้อสีดำนะคะเพราะว่า
โอ้ย ไปลงไปข้างล่างเลย
พระเจ้าอยู่หัวเส้นพระชนแล้วนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคารพกันเลยนะคะ
เจอ เจอ
ดู
ทองไปไปรักษาตัว
อย่ามา เสื้อดำนะอุ้ยหมาหอนค่ะ
ไม่ออกไม่ลงมา
เอาเออลงลงลง
ดูคุณรถมา
ไอ้สัส